วันแรกจำคอมเมนต์ได้เลยทุกคอมเมนต์ท้องก่อนแต่งเดี๋ยวก็เลิกแบบทุกคนรู้เรื่องของเราดีกว่าตัวเราหมดเลยคือนั่งคุยกันสองคนผัวเมียแล้วร้องไห้ถ้าเราเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยลูกจะต้องได้ไปต่อในสิ่งที่เขาจะต้องได้ไปจริงๆกิ๊บเตรียมไว้นะกิ๊บบอกลูกตลอดนะเขาก็จะรู้ว่ากระบวนการมันจะเป็นแบบนี้แล้วเปาเคยถามกิ๊บคำนึงบอกว่าแล้วหนูเรียกนะดิวว่าแม่ได้ไหมเด็กโตกว่าที่เราคิดเขาเข้าใจการจากลาเคยมีหลุดจะทะเลาะกันต่อหน้าลูกแล้วลูกบอกหยุดพอมุมมองของบี้กับมุมมองของกิ๊บค่อนข้างต่างผู้ชายยังไงก็ชอบดูอะไรสวยๆงามๆบางคนเห็นคนสวยแล้วบอกว่า
ครับ อืม
you lucky มันไม่ใช่การ lucky มันคือความเพียรพยายาม
เปาอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีนี้ต้องแปดละเป้สามขวบจะสี่ขวบเด็กอะพอเขาใช้ชีวิตในโรงเรียนนานาชาติบางทีเด็กได้มีโอกาสได้แบบว่าเปิดความคิดมากๆเขาได้ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าวิเขาโตเร็วอะคือหลังๆเนี่ยกิฟกับบี้เนี่ยเราจะบินบ่อยเสร็จแล้วมันก็มีอยู่วันนึงที่สองคนอะจะต้องบินไปเกาหลีด้วยกันแล้วก็น่าจะเป็นครั้งที่นานที่สุดที่จะต้องแบบเอาลูกไว้บ้านพอเราบินเนี่ยเราก็เหมือนคุยกันบอกว่าคิดถึงลูกเนาะเปิดดูรูปลูกอะไรเงี้ยสักพักนึงก็สองคนผัวเมียก็เงียบแล้วก็แบบเออถ้าเราเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยเราจัดการให้ลูกหมดแล้วเนาะคือนั่งคุยกันสองคนผัวเมียแล้วร้องไห้แล้วก็บอกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วเนาะแบบวันนี้เราต้องมานั่งคุยเรื่องแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าลูกกำลังโตเขากำลังจะต้องเดินไปข้างหน้าเราจะต้องจัดการทุกอย่างไว้ให้เขาแบบถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราแบบเราจะพลาดไม่ได้เลยเราจะแบบลูกจะต้องได้ไปต่อในสิ่งที่เขาจะต้องได้ไปเลยจริงๆกิ๊บเตรียมไว้นะกิ๊บบอกลูกตลอดนะกิ๊บจะเล่าให้ลูกฟังว่าเออถ้าแม่เป็นอะไรไปหนูจะหาใครได้บ้างใครที่หนูจะไว้ใจได้ใครที่จะช่วยหนูดูแลหนูได้เราก็จะบอกลูกไว้แบบนี้ตลอดกิ๊บว่าสิ่งที่น่ากลัวของคนเราคือเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไปกิ๊บจะทำเหมือนที่กิ๊บเคยเลี้ยงเขาเตรียมเขาตั้งแต่เด็กๆเราจะบอกเขาไว้เขาก็จะรู้ว่ากระบวนการมันจะเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวฉันจะร้องไห้แต่ฉันก็จะรู้ว่าเดี๋ยวความเจ็บมันจะหายไปนะอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บก็เลยจะเตรียมเปาไว้แล้วก็เรียกเป่าเป้มาด้วยแล้วก็บอกว่านี่นะหนูมีพี่เปานะเปานะถ้าแม่เป็นอะไรไปป๊าเป็นอะไรไปนะคนนี้คนนี้คนนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม และเด็กเขา react ยังไง
หนูจะ ฟังเปาเปาอ่ะฟังแล้วก็ถามแล้วเปาเคยถามกิ๊บคำนึงบอกว่าแล้วหนูเรียกนะดิวว่าแม่ได้ไหม
อืม อืม
กิ๊บบอกว่าได้สิ
อืม
ไม่มีปัญหาเลยเขาได้เลย
แต่เขาไม่ได้ถามว่าแล้วแม่จะต้องไปแปลว่าอะไร
ไม่เขาเข้าใจเด็กโตกว่าที่เราคิด
เออ
เขาเข้าใจการจากลากิ๊บบอกเขาตลอดว่าวันหนึ่งเขาจะต้องอยู่กันเอง
อืม
เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องแบกรับน้องนะ
อืม
เปาไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องแบกรับน้องแต่คุณจะอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ดูแลกันไปจนโต
อืม อืม
เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดกัน
อยากรู้ว่าเวลาสมมุติว่ามีอารมณ์ที่ขัดใจกันหรือผิดใจกัน
อืม
โดยเฉพาะต่อหน้าลูกเนี่ยเรามีกติกาอะไรไหม
อืม เราเคยนะเคยมีหลุดที่แบบเหมือนจะทะเลาะกันต่อหน้าลูกประมาณครั้งสองครั้งแต่ว่าไม่แรงเพราะว่าพอเรารู้ตัวปุ๊บเราจะบอกลูกอยู่อ่ะเราก็จะรู้แล้วแต่ตอนหลังๆเนี่ยเราหลังจากที่เราทะเลาะกันครั้งสุดท้ายที่แบบต่อหน้าลูกแล้วลูกบอกหยุดพอ เราบอกเอ้ยลูกพูดอย่างนี้แสดงว่าเขารู้นะเขารู้แล้วนะเราไม่อยากให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้อีกเราก็จะเลือกวันกัน
หืม
แบ่งวันในหนึ่งอาทิตย์
อ่า
จันทร์อังคารพุธถ้าวันนี้ลูกบอกว่าหนูอยากไปเที่ยวแล้วกิ๊บบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่ควรแต่บี้บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะนิดหน่อยเองเรื่องแค่นี้ลูกต้องได้
อืม เขาก็ได้
เขาได้
เพราะเป็นวันของบี้
เป็นวันของบี้แต่หลังจากพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ดิฉัน
เออ
in charge อยู่แล้วมันตัดปัญหา
เออดีจังเลย
การทะเลาะกันต่อหน้าลูก
ปีเท่าไหร่นะปีนี้
ปีนี้ปีที่ถ้าแต่งงานกันปีที่แปด
อ่ะ
แต่ถ้ารวมคบกันก็เกือบเก้าปีละ
โอเคจะสิบปีแล้วไง
มานะจากคู่ที่ทุกคนแบบออกสื่อวันแรกจำคอมเมนต์ได้เลยทุกคอมเมนต์ไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็เลิกท้องก่อนแต่งเดี๋ยวก็เลิกแบบทุกคนรู้เรื่องของเราดีกว่าตัวเราหมดเลย
ว่า เออ <laughs>
แต่ถามว่าสิ่งที่ทุกคนคอมเมนต์เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรชีวิตคนก็อย่างนี้แหละเราวางแผนอะไรไว้บางครั้งคนอาจจะยังไม่เข้าใจแต่วันนึงคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันก็มีนะมันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือปรับเยอะในเรื่องของ attitude ที่มีต่อกันและกันแต่คู่กิบอะเป็นคู่ที่ทะเลาะกันเพื่อปรับไม่เคยคิดว่าทะเลาะกันเพื่อเลิกณวันนี้ปัจจุบันนี้กิบกับบี้ทะเลาะกันน้อยมาก
อืม
เถียงเถียงกันนิดๆหน่อยๆโมโหกันนิดๆหน่อยๆแป๊บเดียวจบแล้วก็เข้าใจนิสัยของคนแต่ละคน มากขึ้นสิ่งที่ทำให้กิฟกับบี้ทะเลาะกันมากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราสองคนเวลาเราอยู่กันสองคนเนี่ยเราจะรักกันมากเราจะสวีทสุดๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีคนนั้นคนนู้นคนนี้รอบข้างเนี่ยมุมมองของบี้กับมุมมองของกิฟค่อนข้างต่าง
เคล็ดลับมัดใจสามีคืออะไรคุณกุ๊บกิ๊บ
ดูแลตัวเองเข้าใจผู้ชายยังไงก็ชอบดูอะไรสวยๆงามๆอันนี้พูดเลย
อืม แล้วอยู่เคยคิดไหมว่าถ้าวันหนึ่งมันมีคำว่าเบื่อขึ้นมา
ไม่ได้คิดเพราะว่าเราไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองในที่นี้ไม่ใช่แค่ดูแลรูปร่างหน้าตาเราต้องดูแลไปถึงความคิด
อืม
สิ่งที่เราคิดกับตัวเราสิ่งที่เราคิดกับตัวเขาสิ่งที่เราดูแลเขาสิ่งที่เราทำให้เขาและสิ่งที่เราทำให้ตัวเราเองอยู่เข้าใจปะเวลาเรามีชีวิตคู่อะวันนึงถ้าเรามัวแต่คิดถึงแต่ตัวเรา
อืม
เราจะลืมคนคนหนึ่งไป
อืม
สิ่งที่กิฟรู้สึกว่ากิฟทำให้เขารักแล้วก็เอ็นดูเราแล้วก็มีความสุขตลอดมันคือกิฟใส่ใจเขาในทุกๆความรู้สึก
อืม
ในทุกๆคำพูดในทุกๆวันพยายามทำให้เขารู้สึกไม่ขาดอบอุ่น
อืม
แล้วเราก็ดูแลตัวเองให้เราดูดีดูสวยน่ามองน่ารักอาจจะไม่ได้สวยในสายตาคนอื่นแต่เราก็จะดูดีและสวยน่ารักในแบบเขาเวลาที่เราเห็นตัวเราดีสวยหุ่นดีหน้าสวย
และ เออ
ผมเผ้ามันถูกต้องมันมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะ แล้วก็มันรู้สึกว่าเรามีพลัง
อืม
เรารักตัวเองเราดูแลตัวเองนะกว่ามันจะถึงจุดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบง่ายนะ
อืม
บางคนเห็นคนสวยแล้วบอกว่าอยู่ลัคกี้มันไม่ใช่การลัคกี้นะ
อืม
มันคือความเพียรพยายามต่างหาก
ถูกถูก
มันคือการมองตัวเองในกระจกแล้วเห็นว่าฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้ฉันจะต้องดีกว่านี้ให้ได้ แล้วฉันมีความสุขคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าฉันมีความสุข แต่กิ๊บไม่ได้บอกว่าคนเราทุกคนต้องสวยขึ้นต้องผอม ต้องหน้าวีถึงจะสวยนะ คนเราก็มีความสวยในในแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน แต่ความสวยของเราที่เรามองตัวเองในกระจกแล้ว แล้วเราภูมิใจอะแบบนั้นคือแบบไหน คือเราจะต้องเจอให้ได้
อืม